บทที่ห้าสิบเจ็ด พระอาจารย์ที่บุญศรีพาวิลลี่ไปนมัสการตามสำนักต่างๆ บางองค์ตอบวิลลี่ตรงๆว่า มีสิ ผี มีสิ วิญญาณ อดีตชาติก็มี สมมุติว่าผมระลึกชาติได้ว่าผู้หญิงคนหนึ่งเคยสัญญาไว้กับผมว่าหล่อนจะเกิดมาเพื่อพบกับผมอีก ทำอย่างไรเราจึงจะจำกันได้ จำกันตรงๆไม่ได้หรอก ชาติที่ผ่านมาแล้วไม่เหมือนอดีตที่เพิ่งผ่านไป ตอนเรายังเด็ก แค่สิบยี่สิบปี เพราะปฏิสนธิคือการเกิดใหม่ ปิดบังความรู้สึกระลึกชาติหนหลัง แต่ถ้าเคยมีวาสนาร่วมกันมาแต่ปางก่อน เวลาพบเห็นหน้ากัน อาจมีความรู้สึกอย่างที่เรียกว่า ถูกชะตากัน คำตอบต่างๆ ไม่อาจทำความกระจ่างแจ้งให้ใจของวิลลี่สงบลงได้ ใจหนึ่งก็อยากจะเชื่อว่า เด็กหญิงแพทคือคุณลำดวนที่ตามมาเกิด แต่อีกใจหนึ่งก็ให้ขัดเขิน ไม่รู้แล้ว บางเวลาวิลลี่จึงรู้สึกเหมือนตัวเองจมอยู่ในน้ำ ให้รู้สึกอึดอัด จะจมลงไปก็ได้ จะโผล่ขึ้นมาเหนือน้ำก็โผล่ไม่ขึ้น ที่นี่มีหมอดูไหมครับ หมอดูแบบรู้และทายอะไรอะไรล่วงหน้าได้ เขาถามบุญศรี อยากดูหมอหรือ บุญศรีชอบเรื่องหมอดูเหมือนกัน ผู้หญิงปูนหล่อน ผู้หญิงปูนหล่อนดูจะชอบทั้งนั้น ไปหาอาจารย์ผู้นี้มีชื่อเสียงทางด้านวิปัสสนา ไปหาหมอดูและคนทรงเจ้าพ่อเจ้าแม่ ทั้งทั้งที่จริงแล้วบุญศรีไม่ได้มีเรื่องเดือดร้อนอะไร หมอดูที่บุญศรีพาวิลลี่ไปหานั้น มีทั้งผู้หญิงผู้ชายที่กำลังมีชื่อเสียง แต่ทว่าคำทำนายนั้นมักจะมาในรูปแบบของลาภผลและเคราะห์ดีเคราะห์ร้าย หมอดูสามคนทำนายไม่ตรงกันสักรายเดียว โดยเฉพาะเรื่องเนื้อคู่ วิลลี่จับได้ว่าเป็นการเดา เขาจึงไม่เลื่อมใสในศาสตร์แขนงนี้ นานหลายวันจนกระทั่งเป็นเดือน หมดกำหนดวีซ่าและเดือดร้อนเรื่องเงิน จำเป็นที่เขาจะต้องกลับไปจัดการให้เรียบร้อย เขามีโอกาสพบท่านดอนก่อนกลับ ท่านกล่าวกับเขาว่า สิ่งที่ยังมาไม่ถึงเราย่อมเป็นการไม่เที่ยง ไม่แน่ การวุ่นวายถึงสิ่งที่ยังมาไม่ถึง ทำให้เกิดทุกข์ เห็นไหม เวลานี้มองเห็นกันง่ายๆ เธอมีทุกข์แล้ว เพราะแทนที่จะทำตัวให้มีประโยชน์ เธอกลับปล่อยแขนขาให้ลอยเปะปะไปตามบุญตามกรรม ท่านเน้นคำว่าตามบุญตามกรรม แล้วเน้นอีกว่า ตามบุญตามกรรมที่เธอคิดว่าสร้างไว้แต่ชาติภพไหนก็ไม่รู้ ผมควรจะทำอย่างไรดีเล่าครับ ทำงานสิ ทำงานที่จะเป็นประโยชน์ต่อตัวเธอเองนั่นแหละ เมื่อเป็นประโยชน์ต่อตัวเองแล้ว มันก็เอื้อไปถึงคนอื่นๆด้วย อย่างน้อยหากมีใครที่เขาเป็นห่วงเธอ เขาจะได้โล่งอก พลอยมีความสุขสบายใจไปด้วย ท่านพูดต่อไปว่า คนเราถ้ามีชีวิตอยู่ด้วยการรอคอย อะไรก็ตามเพียงอย่างเดียว จะรู้สึกว่าเวลามันเนิ่นนานเหลือเกิน หากมีงานมีเรื่องต้องทำก็จะลืมเวลาไปได้ ครับ แต่ผมคงกลับมาอยู่เมืองไทยแน่ๆ วิลลี่ไม่อยากกลับไปอยู่ในอเมริกา ไกลจากคนที่เข้าใจ ไกลจากคนที่เข้าใจเขา แม้จะให้ความจริงอย่างที่เขาต้องการไม่ได้ แต่ก็เข้าใจในอารมณ์และความรู้สึกของเขา วิลลี่ไปอยู่เมืองไทยสี่ปีเกือบห้าปีแล้วสินะ ตรีศักดิ์กล่าวกับภรรยา และพูดต่อไปว่า ดูเขาเชื่อมั่นเสียเหลือเกินว่าเขาเคยเกิดเป็นพระแสนใจภักดิ์บรรพบุรุษของเรา ก็น่าจะให้เขาเชื่อหรอกค่ะ พิมพ์ว่า เขารู้เรื่องบรรพบุรุษของเราดีกว่าเราเสียอีก ขนาดคุณพ่อท่านยังไม่รู้เรื่องคุณลำดวนกับพระแสนใจภักดิ์เลยนี่คะ แต่ก็นั่นแหละ เราเป็นสายสืบมาจากพญามนตรีภักดิ์น้องชายพระแสนใจภักดิ์เรื่องไม่ดีไม่งามของบรรพบุรุษท่านก็คงอยากให้มันเป็นความลับ ถ้าเขาเคยเกิดเป็นพระแสนใจภักดิ์จริงๆ มันก็เป็นเรื่องแปลกไม่น้อย ที่ไปไปมาๆเขาก็กลับไปอยู่ในที่ที่เป็นตระกูลของตระกูลนครา ถึงจะกลายเป็นคอนโดมิเนียมไปแล้วก็เถอะ ตรีศักดิ์กล่าวดังนี้ เพราะหลังจากวิลลี่วิ่งเต้นจนได้ทำงานบริษัทอเมริกันในเมืองไทยแล้ว เขาก็พยายามซื้อห้องชุดในอาคารที่ก่อสร้างลงบนที่ดินของตระกูลนครา ตรีศักดิ์กล่าวต่อไปว่า ลุงจรบอกว่าเขาเป็นลูกศิษย์พระดอน บางเวลาถึงขนาดตามพระดอนออกไปธุดงค์ต่างจังหวัด ไปไปมามาจะบวชเอาเสียเลยกระมังคะ พี่ตี พิมพ์กล่าวแกมหัวเราะ กลับไปคราวนี้พิมพ์ตื่นเต้นจริงๆ เกือบเท่ากับเมื่อคราวที่เดินทางไปอยู่ที่นั่นครั้งแรก ห้าปีเต็มๆทีเดียวนะ ที่เราไม่ได้กลับเมืองไทยเลย ตรีศักดิ์ยิ้ม วันเวลาย่อมเป็นเสมือนยาบำบัดความเศร้าหมอง ความทุกข์ ความเจ็บปวดให้คลายลงจนในที่สุดก็อาจหายสนิท เขาปรารภว่า ลุงจรคงแก่ลงมากทีเดียว ชีวิตแกหนีไม่พ้นจากคนเฝ้าบ้านของตระกูลนครา ตั้งแต่เฝ้าบ้านร้าง จนกระทั่งขายไป จนกระทั่งขายที่ไปหมด ก็ยังอุตส่าห์เฝ้าบ้านให้พิมพ์ คุณพ่อคุณแม่ท่านเดินทางไปก่อนเรา ป่านนี้คงถึงแล้วกระมังครับพี่ตี คืนนี้โทรศัพท์ถึงแพทหน่อยนะคะ ในตาพิมพ์มีแววกังวลบางอย่าง ซึ่งตรีศักดิ์สังเกตเห็น พิมพ์ห่วงอะไร เหลวไหลนะคะ พิมพ์หัวเราะเบาๆ กลบเกลื่อน แม้กระนั้นก็ยังไม่ลบรอยกังวลในแววตา บอกพี่เถอะ เสียงตรีศักดิ์ปลอบ นุ่มนวล พิมพ์ไม่อยากให้ลูกอยู่ใกล้แม่น้ำ อดรู้สึกไม่ได้ว่าพวกนาคราเหมือนถูกสาปเรื่อง เออ หลายๆคนล้วนแต่เกิดอุบัติเหตุในน้ำ พิมพ์เลยออกจะกลัวๆ คงไม่มีอะไรหรอก เดี๋ยวค่ำนี้โทรไปกำชับซะหน่อย อย่าให้ลงเรือไปเที่ยวไหน มะรืนนี้เราก็จะตามไปแล้ว คงได้ดูแลแกอย่างใกล้ชิด พิมพ์ต่อโทรศัพท์ไปที่บ้านหล่อน ตั้งชื่อตามหล่อนว่าพิมพ์ ถ้าพ่อแม่หล่อนเดินทางมาเมืองพักเมืองไทย ส่วนมากจะมาพักที่นี่ เพราะบ้านที่สุขุมวิทนั้น แออัด ทั้งยังมีอาคารคอนโดมิเนียมสูงๆขนาบ จนกระทั่งเมธและพิไลดำริขาย หล่อนโทรจากบ้านเวลาสองยามเมืองไทยเป็นเวลาบ่าย มารดาเป็นคนรับสาย พิมพ์ค่ะ แม่ถึงเมื่อไหร่คะนั่น เมื่อคืนนี้สองยาม กว่าจะเรียบร้อย เดินทางถึงบ้านก็เกือบตีสอง แพทเป็นยังไงบ้างคะ จะเป็นยังไง ก็สนุกซุกซนไปตามเรื่อง ลูกเธอนี่เป็นสาวช้า อายุสิบสามสิบสี่แล้ว นิสัยยังเด็ก แต่ก็เลี้ยงง่ายดี ไม่ต้องกลุ้มเรื่องมีเดทกับเด็กผู้ชาย ตอนนี้อยู่หรือเปล่าคะ พิมพ์ขอพูดด้วยหน่อย อยู่ ไปนั่งรอก๋วยเตี๋ยว ไปนั่งรอก๋วยเตี๋ยวเรืออยู่ที่ท่าน้ำโน่นแน่ แม่คะ พิมพ์อุทาน ตามมาพูดกับพิมพ์หน่อยเถอะค่ะ แม่คะ พิมพ์อยากให้แม่ตามแพทหน่อย อย่าให้ไปทำอะไรที่ท่าคนเดียวนะคะ ใส่บาตรนั่งเล่นอะไรก็ให้พี่เอียดตามไปด้วย พี่ไลร้องบอกเอียดให้ตามแพท ขณะที่หูฟังลูกสาวพูด เมื่อพิมพ์พูดจบหล่อนก็ว่า ยายแพทโตเบ้อเร่อแล้ว ไม่ใช่เด็กเล็กๆ อย่าห่วงอะไรไม่เข้าเรื่องหน่อยเลยนะ อยู่ๆจะตกน้ำตกท่าไปเฉยๆได้ยังไง ถึงจะเล่นเรือเล่นแพ แกก็หยุดเล่นอยู่ใกล้ๆ ว่ายน้ำก็แข็ง นี่จะมาถึงเมื่อไหร่ล่ะเราน่ะ มะรืนนี้ออกเดินทางค่ะแม่ เอ้า ยายแพทมาแล้ว พูดกับแม่เขาหน่อย ประโยคหลังบอกหลานสาวอายุสิบสามแม้จะรูปร่างโปร่งบางก็มีความอวบของวัยที่กำลังเริ่มสาว หน้าหวานริมฝีปากยิ้มสดใสอยู่เสมอแต่ทว่าดวงตารูปกว้างยาวสวยประกอบด้วยขนตายาวงอนนั้นมีแววโศกนิดๆเป็นดวงตาที่ออกประหลาดอยู่ แม่แพทพูดนะคะ หนูลงไปทำอะไรที่ท่าน้ำระวังหน่อยนะลูกถ้าจะตักบาตรหรือซื้อหาอะไร หรือนั่งเล่นให้ป้าเอียดเข้าไปด้วย แหม แพทไม่ตกน้ำหรอกค่ะแม่ เด็กสาวหัวเราะขบขัน แม่คะแพทพบวิลลี่ด้วยหล่อนบอก แพทจำวิลลี่ได้ที่แพทเคยพบกับเขาที่บ้านแม่ไงคะเขาก็จำแพทได้เหมือนกันเขาบอกว่าตอนนี้เขามาอยู่เมืองไทยแล้วเขาอยู่คอนโดมิเนียมข้างๆนี่เองแหละค่ะ แม่รู้แล้วเขาพบคุณตาคุณยายบ้างหรือยัง คงจะยังกำมังคะแพทเพิ่งเจอเขาเมื่อเช้านี้เองเขามาหาป้าศรีค่ะคุณตาคุณยายยังไม่ตื่น พิมพ์ไม่พูดอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้อีกบอกลูกว่า วันศุกร์แม่จะถึงกรุงเทพตอนนี้แพทต้องเชื่อแม่หน่อยนะลูกเรื่องเล่นเรือแม่ห้ามเด็ดขาดนั่งเรือข้ามฟากนั่งเรือหางยาวเที่ยวทางเรือ แม่ห้ามทั้งนั้นบอกป้าเอียดมาพูดกับแม่หน่อย เด็กสาวร้องเรียกพี่เลี้ยงของแม่ซึ่งเคยอยู่เป็นพี่เลี้ยงของหล่อนด้วยพลางหัวเราะกับคุณยาย แม่นี่แย่จริงๆนะคะคุณยาย ห้ามแพทหลายอย่างลงเรือเล่นเรือเที่ยวทางเรือ ห้ามหมด ไม่รู้เรื่องอะไร คุณยายไม่ตอบคำถามแกมปารภ แต่ทว่าซักหลานสาวว่า แพทรู้จักวิลลี่ด้วยหรือ นานนานแล้วค่ะตอนแพทไปอยู่กับแม่ก่อนไปอยู่กับคุณยายวิลลี่เขาไปหาแม่กับคุณอาแพทก็เลยรู้จักด้วยเกือบลืมไปแล้วสิคะแต่พอเห็นหน้าปุ๊บแพทก็จำได้เขามาอยู่ที่คอนโดมิเนียมข้างๆนี้เองค่ะคุณยาย งั้นหรือ ไม่เคยรู้มาก่อนเลย พี่ไลพูดเหมือนปรารภกับตัวเอง นักเขียนทุกท่านจะ เขียนคำว่าเหมือนรำพึงกับตัวเองเหมือนพูดกับตัวเอง <laughs> เหมือนปรารภกับตัวเอง เอาใหม่ งั้นหรือ ไม่เคยรู้มาก่อนเลย พี่ไลพูดเหมือนปรารภกับตัวเอง ขจรกับบุญศรีไม่เคยเห็นเคยบอกเรื่องนี้ให้รู้บ้าง จบบทที่ห้าสิบเจ็ด